และมาถึงหน้านะครับสิทธิประโยชน์ 5 คุ้มนะครับคุยยังไงให้น่าสนใจนะครับอยากบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าการคุยหน้านี้เราไม่เน้นเคลียร์นะครับแต่เราเน้นเคลิ้มให้เขาเนี่ยเห็นความเป็นไปได้ว่ามันง่ายช่วยกันเป็นทีมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะพูดสิทธิประโยชน์ 5 คุ้มให้น่าสนใจยังไงบ้างนะครับสำหรับในหน้านี้นะครับเราก็จะบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าอย่าปล่อยนะครับให้ไขมันของคนรอบข้างหรือตัวเรานะครับไปเป็นธุรกิจของคนอื่น โดยการผ่านจากสิทธิประโยชน์ 5 คุ้มของธุรกิจ Legacy นะครับคือสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้จากการมาจอยกับ Legacy คุ้มที่ 1 ครับผมว่าก็คือคุ้มจากการที่คุณเนี่ยได้เข้ามาจอยเป็น partner กับ Legacy นะครับสมัครเพียงแค่ 500 บาทนะครับคุณจะได้ application box นะฮะได้สินค้า tester ถึง 2-3 รายการเลยทีเดียวนะครับได้ซื้อสินค้าในราคาต้นทุนได้ประกันอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตด้วยนะครับ 100,000 บาทนะครับและที่สำคัญคือถ้าเรานะครับเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจนะครับเราซื้อสินค้าครบ 1,000 คะแนนนะครับ1คะแนนเท่ากับประมาณ 6-7 บาทก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณสัก 6-7,000 บาทนะครับสามารถสะสมได้นะฮะเพียงแค่ครั้งเดียวคุณก็เป็น VO เริ่มต้นทำธุรกิจได้เลยนะครับแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีโอกาสได้ซื้อกินซื้อใช้นะครับเหมือนเราเดินตามห้างสรรพสินค้าแล้วเราซื้อของเข้าบ้านในตอนช่วงสิ้นเดือนเดือนละแค่250 แต้มเป็นเงินก็แค่ประมาณ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับเราสามารถเนี่ยนะครับรับรายได้กับ Legacy นะครับถึง 2 รอบเลยคือผลงาน 1-15 นะครับจ่ายไม่เกินวันที่ 25 16-30 จ่ายไม่เกินวันที่ 10 ของเดือนถัดไปแสดงว่าเรานะครับ จะรับรายได้จาก Legacy ถึง 2 รอบเลยทีเดียวและถ้าเพื่อนๆนะครับเป็น Legacy Partner 1,000 คะแนนนะครับเพื่อนๆยังได้สิทธิพิเศษอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวฟรีไปในต่างประเทศกับ Legacy และอีกมากมายเลยทีเดียวครับที่จะได้รับจากการเป็น partner กับ Legacy นี่คือคุ้มที่ 1 แค่คุ้มจากการสมัครก็คุ้มแล้วนะฮะ คุ้มที่ 2 ก็คือ Reward Point ครับก็คือเป็นสิทธิประโยชน์นะครับที่เราสามารถจับจ่ายใช้สอยสินค้าใน Legacy นะครับนอกจากเราได้คะแนนที่เป็นลักษณะของ PV ที่ได้เป็นเงินแล้วนะครับเรายังได้ RP เอาไว้แลกของพรีเมียมแลกได้หมดเลยทีเดียวนะครับเนี่ยบางคนนะครับก็เอาไปแลกนะครับคอมพิวเตอร์อย่างพี่กีนะครับเจแม็กก็ไปแลกทองคำนะครับพี่เพนก็เอาไปแลกเป็นบัตรน้ำมันนะครับและคนนี้นะครับพี่โอกับคุณมดก็แลกค่าเทอมให้กับลูกดีไหมฮะซื้อของใน Legacy สามารถแลกค่าเทอมให้ลูกได้กินช็อปใช้จ่ายได้ RP และไม่มีวันหมดอายุด้วยนี่คือคุ้มที่2ครับที่คุณจะได้จากการมาเป็น partner กับ Legacy นะครับคุ้มที่3ครับคือคุ้มจากกำไรขายปลีกเรียกว่าตรงนี้นะครับเป็นกอบเป็นกำสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเริ่มต้นได้เลยเวลาเราซื้อสินค้า Legacy นะครับเราจะซื้อในราคาต้นทุนนะครับแต่เราสามารถขายในราคาข้างกล่องราคาข้างขวดราคาข้างถุงได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกาแฟนะครับ เนี่ยครับ1ห่อ Big Pack นะครับราคา 1395 ราคา member นะครับ 975 ถ้าเราขายในราคานี้เราได้กำไรเลยครับประมาณ 420 บาทต่อถุงเลยนะครับแทบที่เราไม่ต้องสต็อกด้วยซ้ำนะครับหรือแม้กระทั่งตัวของ Fat Burn ก็ทำกำไรเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับคุ้มที่ 4 ตรงนี้ผมชอบครับเขาเรียกว่า rebate bonus นะครับเป็นคุ้มจากการที่เรายิ่งซื้อ ยิ่งซื้อยิ่งขายยิ่งได้กำไรได้เงินคืนนะครับถ้ายิ่งซื้อก็ได้เป็นเขาเรียกว่า cashback เยอะถ้ายิ่งขายก็ได้เป็น double bonus ด้วยยังไงครับก็คือ Legacy นะครับบอกว่าถ้าเรานะครับมียอดธุรกิจเกินทุกๆ 1,000 คะแนนไปส่วนที่เกินทั้งหมดจะ rebate มาให้เรานะครับ 85% ตามตัวอย่างตัวนี้ครับเขามี 6,000 คะแนนลงที่ชื่อเราเกินจาก 1,000 ไป 5,000 5,000 rebate มา 85% เราได้ประมาณ 4,250 บาทเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับคุ้มที่ 3 บวกคุ้มที่4เนี่ยเป็น double bonus ให้กับคุณเลยทั้งรายได้จากกำไรขายปลีกแล้ว double bonus กับกำไรที่อยู่ในแผนด้วยโอ้โหผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชอบซื้อกับชอบขาย ส่วนคุ้มที่5นะครับจะเป็นคุ้มนะครับจากการที่เราเนี่ยครับสร้างกลุ่มผู้บริโภค ลองดูเลยครับว่าจากที่เราเริ่มต้นนะครับคุยธุรกิจจากคนที่เรารู้จัก เขามาเข้าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินเข้ามาเข้าโปรเจกต์กาแฟทำเงินเพื่อนบอกเพื่อนนะครับแล้วเพื่อนก็ไปบอกต่อกลายเป็นหนึ่งองค์กรขนาดใหญ่ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆโบนัสค่าแนะนำนะครับ5ชั้น 85% เป็นโบนัสครับจากการขยายสาขาเพื่อนๆลองตามผมมาดูนะครับว่าถ้าตัวเราแนะนำใครสักคนหนึ่งมาคนนี้เป็นลูกทางธุรกิจของเรายอดธุรกิจของเขานะครับตั้งแต่1แต้มแรกจนถึง 1,000 คะแนนแรกเราจะได้ 40% ที่เขาซื้อก็คือ400 บาทไม่เกินนี้นะครับแต่ถ้าลูกเราใน1ไปชวน2เข้ามา2เนี่ยเป็นลูกของ1ครับ1ก็จะได้จาก2 40% เหมือนกันแต่เราครับเท่ากับว่า2เนี่ยเป็นหลานของเราเราถึงได้อีก 20% ตรงนี้เราจะได้ทั้งหมดประมาณ5 generation นะครับลูกหลานเหลนโหลนหรือได้เปอร์เซ็นต์40 20 10 10 แล้วก็5เพื่อนๆลองนึกตามผมนะครับว่าถ้าเราชวน5คน5คนไปชวนต่ออีก5คน5คนชวนไปต่ออีก5คนไม่แน่นะครับลงไปถึงหรือเราอาจจะมี 3,125 คนใช้คนละ 1,000 เราอาจจะมีรายได้ข้อนี้ 200,000 กว่าบาทเลยทีเดียวผมเรียกตรงนี้ว่าเป็น power of leverage ครับเป็นพลังทวีคูณมากๆหนึ่งในความลับของคนรวยคืออะไรครับคน1คนยกเก้าอี้100ตัวอาจจะใช้เวลา100นาที แต่ถ้าเราใช้คน100คนยกเก้าอี้คนละ1ตัวอาจจะใช้เวลาคนแรกคนละแค่1นาทีเลยด้วยซ้ำนี่แหละครับมันคือ power of leverage อย่างแท้จริง ที่สำคัญนะข้อดีของแผนธุรกิจ Legacy คือเป็นแผนที่ไม่ต้องทำหลายสายงานครับ เป็นแผนที่เราดูแลแค่2สายงานมีระบบ placement ช่วยสร้างสายงานเป็นทีมร่วมกันด้วยนั่นคือโอกาสที่เรานะครับจะสามารถสร้างทีมขนาดใหญ่ได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับ 5.2 ครับเป็นโบนัสทีมเกิดจากอะไรครับยอดธุรกิจของเรานะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่ว่าจะเป็นเราชวนมาได้รับการ placement ลงมายังไงก็แล้วแต่ถ้าอยู่ใต้เรานับได้ทั้งหมดครับลึกไม่จำกัดชั้นจากในตัวอย่างเพื่อนๆลองดูนะครับถ้าตรงนี้มี 400,000 แต้มถ้าตรงนี้มี 600,000 แต้มข้างที่น้อยกว่าเราจะเรียกว่าทีมอ่อนข้างที่มากกว่าเราจะเรียกว่าทีมแข็งคะแนนทีมอ่อนกี่แต้มก็แล้วแต่จะ10แต้ม100แต้ม1,000แต้มหรือ 400,000 แต้มคูณเลยครับที่ 34% ก็คือ 136,000 กว่าบาทแต่พอมันเอามา balance กันตรงนี้เหลือ 200,000 ยกนะครับเก็บไว้คูณโบนัสในเดือนถัดไปข้อนี้นะครับ Legacy จ่ายมากถึงนะครับ 1,530,000 กว่าบาทจากยอด PV 4,500,000 บาทเลยทีเดียวโอ้ 4,500,000 PV เลยทีเดียวผมว่าจำนวนนี้คือเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับข้อดีนะครับของแผนธุรกิจ Legacy คือทำง่ายมีระบบการ placement นะครับได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับตั้งแต่ตำแหน่งแรกจนถึงตำแหน่งสูงนะครับเป็นมรดกได้ด้วยนะครับแต่สำหรับข้อที่3นะครับเป็นข้อที่ผม มองว่ามันคือโอกาสในการสร้างธุรกิจอย่างแท้จริงครับและเป็นรายได้ passive จริงๆนะครับเป็นยังไงนั้นเพื่อนๆตามผมมาครับ โบนัส matching ครับ5ชั้น 20% นะครับเป็นรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ค่าที่ปรึกษาค่าโค้ชนะครับจากการที่เราช่วยให้คนหนึ่งคนนะครับมี2สายงานมีรายได้เกิดขึ้นครับถ้าคนนั้นเป็นลูกเราเราจะได้ 10% นะครับเป็นหลานได้ 5% 2 2 แล้วก็ 1% ตามลำดับตรงนี้ลงไปเพื่อนๆลองตามผมมาดูนะครับถ้าตรงนี้นะครับลูกเราคือ B นะครับเขามีคะแนนนะครับข้างหนึ่ง 200,000 แต้มข้างหนึ่ง 400,000 แต้ม 10% ที่เราได้จากลูกนะครับเราก็จะได้ประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่ลูกของเราเขาเมื่อเขามี2สายงานเขาก็จะได้ 34% ของเขาเองจาก 200,000 ก็คือ 68,000 ผมว่ามันเป็น win-win business มากๆเลยทีเดียวและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ถ้าเรานะครับช่วยให้ลูกเรานะครับเป็นตำแหน่งหนึ่งเขาเรียกว่าใน Legacy เรียกว่า Aquamarine นะครับที่เขามีรายได้นะครับ ตัวเขานะ 30,000 บาทเราจะได้ matching ข้อนี้ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 แต่ถ้าเขาเป็น Diamond นะครับมีรายได้ 200,000 กว่าบาทเราจะได้ matching จากสายงานนี้นะครับมากถึงประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับถ้ามีเราลูกเป็น Crown Diamond President นะครับเขาเนี่ยก็จะมีรายได้ประมาณ1ล้านบาทเราจะได้ matching จากเขานะครับต่อ1สายงาน 250,000 ถึง 400,000 บาทเลยทีเดียว ลองดูง่ายๆครับว่าโบนัส matching นะครับถ้าสัก 100,000 บาทเปรียบเหมือนกับ passive อะไรบ้างเปรียบเหมือนเราต้องมีเงินฝากในแบงค์นะครับ240ล้านบาทเปรียบเหมือนเราต้องลงทุนนะครับในกองทุนหุ้นหรืออะไรเนี่ย24ล้านหรือเปรียบเสมือนเราต้องมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าถึง20ห้อง เปรียบเสมือนเราต้องมีแฟรนไชส์ 3-5 ล้าน3สาขาถึงจะได้ passive นะครับแบบนี้เดือนละ 100,000 บาทแต่เพียงแค่เรานะครับช่วยคน1คนนะครับเป็น Diamond เราสามารถได้ passive เยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นครับผมว่าแผนธุรกิจ Legacy เป็นแผนที่ยุติธรรมมาก่อนมาหลังไม่สำคัญแซงกันได้ที่สำคัญ Win-Win Business ยิ่งช่วยคนข้างล่างสำเร็จมากเราก็ยิ่งสำเร็จด้วย และด้วยแผนธุรกิจนี้นะครับมีใครบ้างครับที่ประสบความสำเร็จนี่คือกลุ่มเพื่อนๆผู้นำวิกเตอร์นะครับที่ประสบความสำเร็จ ตรงกรอบตรงนี้นะครับคือเพื่อนๆที่มีรายได้มากกว่าเดือนละ 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เจแมสนะครับเป็นเปิดร้านขายเสื้อผ้าครับอยู่ที่มหาชัย คุณตู่เป็นพนักงานแบงค์พี่เอเป็นจ่าทหารนะครับคุณจ่าคุณบอมนะครับเริ่มต้นจากการทำงานประจำนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจนี้ควบคู่ปัจจุบันก็มีรายได้กับธุรกิจนี้คุณโสนะครับก็เป็นคุณแม่ full time นะครับน้องลูน่าเป็นเซลล์พี่กีเป็น ทำธุรกิจนะครับ ฟรีแลนซ์นะครับเป็น consult ให้บริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่หลายๆที่นะครับน้องออยเริ่มต้นจากการทำงานประจำปัจจุบันเลิกอิสระจากงานประจำแล้วนะครับแล้วก็พี่ก้อยนะครับมีธุรกิจส่วนตัวนะครับอยู่ที่หาดใหญ่พี่ดอนทำงานอยู่ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็พี่เก๋เป็นคุณครูนี่คือเพื่อนๆนะครับที่มีรายได้มากกว่าเดือนละ 50,000 บาท และตรงนี้ก็คือกลุ่มผู้นำนะครับที่มีรายได้มากกว่าหลักแสนจากธุรกิจ Legacy นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แมวฐานลินทร์ศิลเลิศรัตนาพรนะครับเป็นอดีต telesales ปัจจุบันเป็น Sapphire Director รายได้มากกว่า 200,000 บาททีเดียวนะครับ พี่กันพี่เงียบนะครับพี่เป็นคุณครูพี่กันเนี่ยนะครับก็คือเป็นอดีตแม่ค้าขายของเปิดท้ายนะครับทั้งคู่เริ่มต้นด้วยวิกฤตนะครับปัจจุบันก็สามารถปลดหนี้ได้จากธุรกิจ Legacy ด้วยนะครับ คุณมดเป็นคุณครูพี่โอเป็นเจ้าของธุรกิจแพปลาที่มหาชัยนะมีธุรกิจแปรรูปอาหารทะเลด้วยนะครับมีห้องเย็นด้วยนะครับเป็นคนหนึ่งที่มีวิสัยทัศน์นะครับในการเริ่มต้นธุรกิจแล้วก็ส่งต่ออาชีพให้กับหลายคนในจังหวัดเพชรบุรีปัจจุบันก็มีรายได้หลักแสนนะครับพี่ติ๊กพี่กุ้งเป็นช่างไฟตกแต่งภายในนะครับพี่ติ๊กเป็นอดีต telesales เป็นคุณแม่ full time นะครับด้วยสโลแกนที่ว่า แม่บ้านก็สวยได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเป็น Ruby Director แล้วด้วยนะครับมีรายได้หลักแสนพี่เพนนะครับอดีต detail ยาเคยป่วยเป็นมะเร็งปัจจุบันนะครับหายจากมะเร็งนะครับแล้วก็ใช้สุขภาพที่ดีขึ้นมาสร้างธุรกิจจนปัจจุบันเป็น Ruby Director นะครับพี่จอยเคยเปิดร้านขายยำขายส้มตำนะครับแล้วก็ เมื่อก่อนได้ฉายาว่าอ้วนล่ำดำแก่นะครับแต่ตอนนี้โอ้โหสวยขึ้นมากๆนะครับแล้วก็เป็น Reborn Idol ของบริษัท Legacy ด้วยแล้วก็ของกลุ่ม Victor ด้วยนะครับแล้วปัจจุบันก็ใช้การเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละครับจนประสบความสำเร็จเป็น Ruby คุณเปิ้ลนะครับ เริ่มต้นจากการทำงานประจำนะครับปัจจุบันก็ลาออกจากงานประจำละได้อิสรภาพจากงานประจำนะครับแล้วก็เป็น Ruby นะครับที่มีรายได้หลักแสนบาทในธุรกิจ Legacy ด้วยนะครับและนี่ก็คือเพื่อนๆที่เป็นระดับ Diamond Up นะครับในกลุ่มของ Victor คุณต้าคุณพลอยครับคุณพลอยเป็นอดีตแม่ค้าขายของเปิดท้ายคุณต้าเป็นอดีตนักศึกษานะครับก็มาสร้างธุรกิจนี้จนประสบความสำเร็จนะครับทำโปรเจกต์ไขมันแลกเงินทำ Legacy มา6ปีปัจจุบันนะครับมีรายได้มากกว่าเดือนละ 4-5 แสนบาทเลยทีเดียวเพิ่งออกน้องโมจินะครับเบนซ์มาไม่นานนี้นะครับแล้วก็ พี่เมฆนันทพงษ์ร่มเย็นนะครับก็เป็นอดีตหนุ่มแบงค์นะครับทำธุรกิจรถบรรทุกนะครับรถแท็กซี่ให้เช่าตู้น้ำหยอดเหรียญทำหลายอย่างครับแล้วก็ ทำโรงเรียนกวดวิชาด้วย แล้วก็มาประสบความสำเร็จนะครับในธุรกิจ Legacy ปัจจุบันเป็น Diamond รายได้มากกว่าเดือนละ 250,000 บาทเลยทีเดียวนะครับถึง 300,000 บาทนะครับแล้วก็โค้ชของเราครับคือคุณจาอดีตนักข่าวสายการเมือง ปัจจุบันนะครับมีรายได้นะครับหลักล้านบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็เป็น millionaire ระดับที่ 006 ปัจจุบันนะครับรายได้ peak ที่สุดที่เคยทำได้มากกว่าเดือนละ 1,500,000 บาทเลยทีเดียว นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆผู้นำนะครับที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ Legacy ในกลุ่มของ Victor ครับ โอเคนะครับแล้วก็ใน part สุดท้ายในวันนี้นะครับที่อยากจะมีโอกาสมาคุยให้เพื่อนๆฟังก็คือ Why System นะครับ เรานะครับมีความมั่นใจนะครับว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะครับในธุรกิจ Legacy เนื่องจากเรามีระบบนะครับในการเริ่มต้นเรียกว่าระบบ S55 ซึ่งตอนนี้ครับ1กลุ่มสินค้าที่ทำตลาดได้ดีมากๆก็คือกลุ่ม Reborn เรามีขั้นตอนในการเริ่มต้นทั้งหมด 5F นะครับเขาเรียกว่า Fit Show Function Flow Follow แล้วก็ File ลองดูกราฟตามนี้กับผมเลยนะครับถ้าวันนี้เพื่อนๆเริ่มตัดสินใจที่จะทาน Reborn 7-14 วันเราเริ่มเปลี่ยนเรามีฟิตครับแล้วเราเริ่มโชว์ผลลัพธ์นะครับเรามีกิจกรรมครับเขาเรียกว่า14 day challenge แล้วก็ 7 day post นะครับให้เพื่อนๆนะครับลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับพอเราเริ่มมี before after เรามาเรียนรู้ในฟังก์ชันผ่าน Academy ผ่าน Zoom ต่างๆนะครับผมเชื่อว่าเราจะเริ่มตอบคำถามอย่างมืออาชีพได้หลังจากนั้นครับเราจะเริ่มแนะนำได้อย่างมืออาชีพอย่างน้อยก็เดือนละสัก4เซตและถ้าเรามีการติดตามดีๆนะครับแล้วก็สามารถเล่าสิทธิประโยชน์5คุ้มนะครับเล่าโปรเจกต์4เดือนแสนให้เขานะครับผมเชื่อว่าจะมีใครบางคนสนใจโปรเจกต์นี้แล้วก็มาเริ่มนะครับทำ 5F เหมือนคุณได้เลยซึ่งตรงนี้นะครับเราจะมี Cover Academy นะครับที่เป็นหลักสูตรนะครับให้คุณนะครับสามารถติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกในการเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจเราการันตีเลยครับว่าจากเลเวล0จนถึงเลเวล5ถ้าเพื่อนๆนะครับเข้ามาเรียนรู้ศึกษากับเรานะครับคุณสามารถมีรายได้กับ Legacy มากกว่าเดือนละ 300,000 บาทได้เลยทีเดียวในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ในมหาวิทยาลัยหรือที่เราเรียนนะครับไม่ได้การันตีผลลัพธ์ความสำเร็จในเชิงของ การประสบความสำเร็จได้แต่ใน Cover Academy นะครับมั่นใจเลยครับว่าออกแบบมาเป็นหลักสูตรที่สามารถทำให้เพื่อนๆนะครับประสบความสำเร็จได้ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถ QR code ตรงนี้นะครับในส่วนของ 5F ไปศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมได้เลย ฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมนะครับคนรอบข้างไม่เห็นด้วยกลัวเสียภาพลักษณ์กลัวเสียเพื่อนขายไม่เป็นไม่รู้จะชวนใครไม่มีเวลาไม่มีเงินทุนตรงนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยครับไม่ต้องกังวลเลยเราแค่เอาตัวเองนะครับเข้ามาศึกษาในระบบใน S5 ใน Cover Academy ผมมั่นใจครับเพื่อนๆจะเป็นมืออาชีพและเริ่มต้นได้รายได้ที่เราจะได้จากธุรกิจนี้เท่ากับความรู้ที่เราจะมีเพราะฉะนั้นครับตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลระบบของเราวางรากฐานไว้กับเพื่อนๆพร้อมทั้งหมดแล้วและถ้าเพื่อนๆสนใจเรามีแพ็กเกจนะครับในการเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจสร้างชีวิตครับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิต เอาง่ายๆครับแพ็กเกจเปลี่ยนชีวิตจะเกิดขึ้นในระยะเวลา1ปีกับรายได้ 100,000 บาทด้วยตำแหน่งที่ชื่อว่า Ruby มีหลายๆคนนะครับที่สามารถทำได้เดือนละ 100,000 บาทบางคนใช้เวลาไม่ถึงปี วันนี้อยู่ที่คุณแล้วครับ ถ้าคุณฟังมาทั้งหมดนี้ คุณเห็นว่าเป็นโอกาสที่เป็นไปได้ เอาความฝัน เอาสิ่งที่คุณต้องการ เอามาฝากไว้ที่เราสิครับ ระบบของเราจะแปลเปลี่ยนเป็นความจริงและส่งมอบเงินให้กับคุณ อยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะรอหรือคุณจะเริ่ม ถ้าคุณเริ่ม เริ่มกับเราได้เลยครับ Welcome to Legacy Welcome to Cover Group ครับ